ข่าวนี้ค่อนข้างเป็นข่าวที่น่าเศร้าสำหรับแฟนบอลทั่วโลกนะครับ ก่อนอื่นเลย ทางเราเรื่องเล่าขอบสนาม ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่จะเล่าในคลิปนี้ด้วย ซึ่งเหตุการณ์มีอยู่ว่า วันที่ 3 กรกฎาคม เวลาเที่ยงคืน 30 นาที ตามเวลาท้องถิ่นประเทศสเปน ซึ่งตรงกับเวลาตี 5 30 นาที ตามเวลาประเทศไทยเรา มีรายงานว่า diogojota นักฟุตบอลทีมชาติโปรตุเกส และกองหน้าสโมสรลิเวอร์พูลวัย 28 ปี พร้อมด้วยอังเดรซินวา น้องชายวัย 26 ปี ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ และเสียชีวิตทันทีณจุดเกิดเหตุ เหตุการณ์เกิดขึ้นบนทางหลวงหมายเลข A52 ใกล้เมืองซาโมรา ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศสเปน รายงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นระบุว่า รถยนต์ที่ได้ขับมาเกิดยางระเบิดขณะกำลังเร่งแซง จึงทำให้เสียการควบคุม และรถพลิกคว่ำตกไหล่ทาง หลังจากนั้นก็ได้เกิดเหตุเพลิงลุกไหม้ทันที แม้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะเข้าพื้นที่อย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตทั้งสองไว้ได้ diogojota หรือชื่อเต็ม ดิโอโก โจเซ่ เตเชรา ดาซินวา คือนักฟุตบอลชาวโปรตุเกส เล่นในตำแหน่งกองหน้า เป็นกำลังหลักของสโมสรลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่ ส่วนอังเดรซินวา ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆ ปัจจุบันเป็นผู้เล่นของสโมสรเปนาเฟียวในลีกระดับ 2 ของโปรตุเกส โดยทั้งสองเดินทางด้วยกัน และเสียชีวิตพร้อมกันจากเหตุการณ์ครั้งนี้ สโมสรลิเวอร์พูลออกแถลงการณ์ว่า เราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของโจตา และขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายในการให้พื้นที่ส่วนตัวแก่ครอบครัวของเขา สมาคมฟุตบอลโปรตุเกสระบุว่า นี่คือความสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการฟุตบอลโปรตุเกส และเราจะรำลึกถึงพวกเขาอย่างสมเกียรติ นายกรัฐมนตรีโปรตุเกส ลุยส์ มอนเตเนโกร กล่าวว่า การจากไปของโจตาและอังเดร เป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่สะเทือนใจคนทั้งชาติ ขณะเดียวกัน คริสเตียโน โรนัลโด เพื่อนร่วมทีมชาติได้โพสต์ว่า มันไม่สมเหตุสมผลเลย เราเพิ่งอยู่ในแคมป์ทีมชาติมาด้วยกัน และเขาเพิ่งผ่านวันแต่งงานของเขาไปไม่กี่วัน บุคคลสำคัญในวงการกีฬาเช่น สตีเวน เจอราร์ด และราฟาเอล นาดาล ต่างร่วมแสดงความเสียใจต่อครอบครัวและสโมสร โจต้าเริ่มต้นอาชีพกับปาซอสเดเฟเรราในลีกโปรตุเกสก่อนย้ายไปวูลแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ประเทศอังกฤษในปี 2017 และมีบทบาทสำคัญในการพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีก โดยในปี 2020 โจต้าได้ย้ายเข้ามาร่วมกับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวกว่า 40
ล้านยูโร
และได้ลงสนามมากกว่า 180 นัด ทำได้ 65 ประตู พาทีมคว้าแชมป์ลีกคัพอังกฤษฤดูกาล 2021 และ 2022 และได้เข้าชิงในหลายรายการระดับยุโรป ทั้งยังเป็นกำลังหลักพาทีมถลิงแชมป์ซีซั่นล่าสุด ซึ่งเขาได้มอบความสุขให้กับแฟนบอลเป็นอย่างมาก ในระดับทีมชาติก็ไม่แพ้กัน โจต้าติดทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2019 ลงเล่นในยูโร 2020 และฟุตบอลโลก 2022 เขาได้รับการยอมรับในฐานะผู้เล่นที่มีวินัย ขยัน และเสียสละเพื่อทีม โจต้าเพิ่งเข้าพิธีสมรสกับภรรยาเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2025 และใช้ชีวิตครอบครัวอย่างเรียบง่ายที่เมืองปอร์โตประเทศโปรตุเกสกับลูกทั้ง 3 คน แม้วันนี้เขาจะจากไป แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ไม่ใช่แค่จำนวนประตูหรือถ้วยแชมป์ หากแต่เป็นแรงบันดาลใจ จิตวิญญาณของนักสู้ และหัวใจที่รักในฟุตบอลอย่างแท้จริง ขอบคุณสำหรับความสุขที่มอบให้กับแฟนบอล และขอแสดงความเสียใจกับชาวหงส์แดงทุกหมู่เหล่าด้วยนะครับ
Badge, gave all you had, and now we sit here feeling sad. The Kop still chants, but tears fall fast, as if we're chasing shadows from the past. How do we play? How do we cheer when your silence is all we hear?